พลเอกวริศ โรจนภักดี วุฒิสภาไทยชุดที่ 12 นายทหารพิเศษประจำกรมทหารปืนใหญ่ที่ 2 รักษาพระองค์และกรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์ ราชองครักษ์พิเศษ อดีตตุลาการศาลทหารสูงสุด อดีตรองผู้บัญชาการทหารบกนะคะได้เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมปลูกป่าฟื้นฟูธรรมชาติสู่สังคมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2565 ที่ป่าสงวนห้วยคล้ายตำบลวังตะเคียนอำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี บริษัทแพนเอเชียฟุตแวร์จำกัดมหาชนร่วมกับสภาอุตสาหกรรมจังหวัดปราจีนบุรีกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์ กรมป่าไม้ สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 9 สาขาปราจีนบุรี องค์การบริหารส่วนตำบลวังตะเคียน โรงเรียนวังตะเคียนวิทยาคม และชุมชน มีวัตถุประสงค์ร่วมกันในการจัดกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ และส่งเสริมการเรียนรู้แนวพระราชดำริกับการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ภายใต้โครงการปลูกป่าฟื้นฟูธรรมชาติสู่สังคมมีพื้นที่ด้วยกัน 200 ไร่นะคะจำนวน 20,000 ต้น ได้แก่ต้นประดู่ต้นว่าใหญ่ต้นชมพูพันทิพย์ค่ะ